Bangkok Gossip กระซิบ
ชาดูดีดำชีดำชีดำดาดู
ไปหาหมอไหม
คุณผู้ชมเสียงเพี้ยนน่าเขินจังเลยวันนี้นะคะพบกับก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะวันนี้นะคะก๊อฟแก๊ปจะมาสัมภาษณ์เหล่าดาราและนักร้องค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเสียงเพราะหรือเสียงเพี้ยน <laughs> อยากตอกย้ำมากเลยค่ะพวกที่เสียงเพี้ยนๆเนี่ยเขาจะตอบกลับพวกที่มาว่าเขาเนี่ยว่าอะไรเฮ้ยอยากรู้มากไปสัมภาษณ์พวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ยังไงแซะ
งั้นต้องเริ่มที่พระเอกหมอหลวงเดอเซละว่าจะเพราะหรือเพี้ยน
เพลงประจำตัวคุณคือเพลงอะไรคะมาริโอมาเลย
ตอนนี้ก็มีเพลงคือเธอ
ทุกคนก็การันตีว่าคุณเพราะหรือเพี้ยนค่ะ
แล้วแต่คนฟังบางคนฟังก็อาจจะบอกเอ้ยเพราะเหมือนกันนะเนี่ยเสียงเราน่ารักนะอีกคนน้อยแต่เพี้ยนนะ
เพลงอาจจะไม่ร้องเพี้ยนแต่ตัวจริงอะเพี้ยนไหมคะ
ไอตัวเราเพี้ยนอยู่แล้วไอตัวเราเพี้ยนอยู่แล้วแต่ว่าเสียงเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เพี้ยนไปด้วย
ไล่โน้ตเนี่ยยังแม่นอยู่มาโดเรมีฟาซอลลาซี
ได้สิโดเรมีฟาซอลลาซีโดเรมีฟาซอลลาซี ผมเคยเรียนมา
แล้ว เคยร้องแล้วคนแบบว่ามาติเราเรื่องร้องเพลงแบบเจ็บๆที่สุดเคยฟังมาเรื่องอะไร
ทุกวันประจำผู้จัดการพี่โชชอบบอกผมเสียงเพี้ยน
แล้วคุณตอบกลับไปว่า
บอกอ่ะถ้าพี่ร้องดีนักพี่ร้องให้ผมฟัง
เอาแล้ว
เขาเขาไม่ร้อง
หมอหลวงนี่แบบกำลังดังมากคุณทองอ้น
อยากให้คนไทยสนับสนุนละครไทยเรื่องนี้ทั้งได้ทั้งอมยิ้มต้องดูนะจ๊ะหมอหลวงจ้า
จ้าขอบคุณจ้า
จันทร์อังคารจ้าสองทุ่มครึ่งจ้า
เออ ก่อนที่คุณดาจะมาเป็นดีว่าเสียงดีแบบนี้เคยร้องเพี้ยนมาก่อนไหมคะ
เคยสิคะ จะบอกว่าประกวดดนตรีครั้งแรกต้องแพ้ค่ะทุกคนค่ะอะไรก็ไม่มีประสบการณ์เลยเป็นเด็กน้อย
ยังไงแซะ
การแพ้จะทำให้เราเก่งขึ้นในรอบต่อไป
แล้วตอนที่เราร้องเพี้ยนเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยลงเอกฉันท์ว่าเราเพี้ยนคือแบบให้พอเถอะหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้เพี้ยนมากแต่เป็นออกแนวปิ้นปิ้นปิ้น <laughs> แต่ก่อนเนี้ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่า system บนเวทีใช้ยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเวลามัน control เสียงมันเลยปิ้นห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
เราเปลี่ยนจากบนเวทีมากล่อมลูกกล่อมลูกยังไงให้แบบสไตล์คุณดาแอนเดอร์ฟินค่ะ
แฮนเดอ ลูกสะดุ้งเลยค่ะ ลูกสะดุ้งเลยค่ะ
ร้องเพลงกล่อมขนาดนี้ลูกชายต้องเสียงปริ้นเอ้ยเสียงดีได้แม่ชัวร์พักสักครู่ละช่วงหน้ามาฟังเสียงเพี้ยนกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ไม่รู้ว่าจะเพราะหรือว่าจะเพี้ยนเคลียร์ช่องหูแล้วก็เชิญฟังน้ำเสียงสาวมิ้นท์ชลิดาจ้า
เริ่มเลย
สำหรับตัวเราเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะหรือเพลงเพี้ยนคะ
อ่าถ้าถามตัวเองต้องบอกว่าเพราะไว้ก่อนค่ะ เพราะอะไรถึงร้องเพราะอะไรถึงร้อง
แล้วเพื่อนรอบวงเนี่ยเวลาเขาฟังเราร้องเพลงเขาลงมติเอกฉันท์ว่าให้เราวางไมค์เถอะ
เขาก็บอกว่าเพราะเพราะทำไมมึงยังร้องอีก
มีเพลงประจำตัวไหมที่บอกว่ามิ้นท์ชาลิดาขึ้นปุ๊บ intro นี้ต้องขึ้น
ไม่หนูร้องได้ทุกเพลงหนูสามารถดำน้ำไปกับเขาได้เขาถามว่าร้องเพลงได้ไหมเราตอบว่าร้องได้ไว้ก่อน
เออ
งานจ้างต้องมา
คีย์นี้ได้หมด
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปซ้อมเงินมาก็ซ้อมได้ค่ะเงินมาก็ซ้อมได้ ค่ะ
คุณเนี่ยถ้าเกิดร้องไม่รอด คิดว่าจะแบบเน้นสายฮานี่รอดไหม
อ้าวหนูได้ค่ะ ได้หมด
เย้หัวเราะกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมกลัว ดูหน้าก็รู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพราะมาก การันตีโดยเพื่อนรอบข้างลงมติเอกฉันท์ว่าถ้าแพงขึ้นเวทีแล้ว
เพียนเพียน
แล้วเพื่อนค่ะเขามีวิธีการพูดอย่างไรให้ระวังไมค์คะ
เพื่อนก็จะบอกว่าเอาดีๆ ถ้าร้องไม่ได้ก็ลงมา ถ้าร้องไม่ได้ก็ลงมา
เวลาเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าเราร้องเพลงเพี้ยนเนี่ยคำไหนที่มันจี๊ดโดนใจแพงมากที่สุด
เพี้ยนมาก เพี้ยนมากเงี้ย
ฟังอย่างนั้นแล้วอยากตายไหมคะ
ไม่อยากตายค่ะ อยากตบมัน
Bangkok Gossip กระซิบ